สวัสดีครับ พอเข้าสู่ช่วงวัยหมดประจำเดือน หลายคนก็เริ่มมองหาตัวช่วยจากธรรมชาติกันใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก สอง ตัวท็อปที่คนพูดถึงกันเยอะมาก นั่นก็คือไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลืองกับซีบัคธอร์นซึ่งต้องบอกเลยว่า สอง ตัวนี้ทำงานคนละเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบชัดๆเลยว่า ตัวไหนเหมาะกับใคร และควรจะเลือกยังไงให้ดีที่สุด อาการร้อนวูบวาบ อยู่ดีๆ ก็เหงื่อแตก หรืออารมณ์ที่สวิงขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุ้นๆกันไหมครับ อาการพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความไม่สบายตัวธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายกำลังพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่างอยู่ แล้วคำถามก็คือ ต้นตอจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจน ซึ่งเป็นเหมือนฮอร์โมนหลักของผู้หญิงเลย พอเข้าสู่ช่วงวัยหมดประจำเดือนปุ๊บ ระดับของฮอร์โมนตัวนี้จะลดลงแบบฮวบฮาบเลยครับ และเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั่วทั้งร่างกายของเรา แล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์หรือความรู้สึกไม่สบายตัวนะครับ แต่มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน ไปจนถึงความเสี่ยงระยะยาวเลยนะ อย่างเรื่องกระดูกพรุน หรือแม้แต่สุขภาพหัวใจ ซึ่งทำให้การดูแลตัวเองในช่วงวัยนี้เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เอาละครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปของปัญหาแล้ว ก็มาทำความรู้จักกับผู้ช่วยคนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลือง ซึ่งเราจะให้ฉายาเขาว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านฮอร์โมนครับ เพราะเขาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยตรงเลย แล้วมันทำงานยังไงนะเหรอครับ คำตอบอยู่ที่คำว่าไฟโตเอสโตรเจนครับ คืออย่างนี้ครับ มันเป็นสารสกัดจากพืชที่น่าทึ่งมากๆ เพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ย ดันไปคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเราเป๊ะๆเลยทำให้มันสามารถเข้าไปทำหน้าที่เลียนแบบเอสโตรเจนได้แบบเนียนๆเลยล่ะครับ กลไกของมันเนี่ยเราเปรียบเทียบได้เหมือนกับกุญแจกับแม่กุญแจเลยค่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พอเอสโตรเจนในร่างกายเราลดลง มันก็เหมือนกับว่ามีแม่กุญแจตามเซลล์ต่างๆ เนี่ยว่างอยู่เต็มไปหมดเลย ทีนี้เจ้าไอโซฟลาโวนที่เป็นเหมือนกุญแจสำรอง ก็เข้ามาทำหน้าที่แทน เสียบเข้าไปพอดีเป๊ะ ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ทำงาน และปรับสมดุลฮอร์โมนจากภายในนั่นเองครับ พอทำงานแบบนี้ปุ๊บ ประโยชน์ที่ได้มันก็เลยเป็นการแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับฮอร์โมนโดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ ช่วยรักษาความหนาแน่นของมวลกระดูก หรือแม้กระทั่งช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือ แอล ดี แอล ได้อีกด้วยครับ เอาล่ะครับ นั่นคือตัวแรกนะ ทีนี้มาดูผู้ช่วยคนที่สองกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามาคนละแนวเลย เขาคือ ซีบัคธอร์น หรือที่เราจะเรียกว่าผู้พิทักษ์แบบองค์รวม เพราะเขาจะเน้นการบำรุงแล้วก็ปกป้องร่างกายในภาพรวมครับ หัวใจของซีบัคธอร์นเนี่ย เขาไม่ได้ไปยุ่งกับฮอร์โมนโดยตรงนะครับ แต่เป็นการส่งเหมือนกองทัพสารอาหารที่มีประโยชน์มากๆ เข้าไปช่วยบำรุง ฟื้นฟู แล้วก็ปกป้องร่างกายจากผลกระทบต่างๆ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอีกทีหนึ่งครับ พอเราลองซูมดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห มันเหมือนขุมทรัพย์ดีๆ นี่เองครับในซีบัคธอร์นเนี่ย มีทั้งวิตามินซี วิตามิน อี ที่เป็นสุดยอดเรื่องผิวกับภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว มีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดการอักเสบ แต่ที่พีคที่สุดเลยก็คือโอเมก้าสามครับ ซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากๆ และก็ขึ้นชื่อสุดๆ เรื่องการซ่อมแซมและเติมความชุ่มชื่นให้เซลล์ผิวโดยตรงเลย จะเห็นเลยนะครับว่าประโยชน์ของซีบัคธอร์นเนี่ยเขาจะเน้นไปที่การฟื้นฟูผลกระทบที่ตามมามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผิวแห้งกร้าน มีริ้วรอย ที่หลาย ๆ คนกังวลกันมากในช่วงวัยนี้ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น แถมยังช่วยดูแลสุขภาพหัวใจในระยะยาวได้อีกด้วย และแล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของเราครับ เราจะจับทั้งสองตัวนี้มาเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ ไปเลย ว่าจุดเด่นของแต่ละตัวคืออะไร แล้วเราควรจะมองหาอะไรจากสองตัวนี้ ถ้าให้สรุปแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ ฝั่งไอโซฟลาโวนเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านฮอร์โมนค่ะ คือเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุโดยตรงเลย เหมาะมากๆกับอาการร้อนวูบวาบ หรือคนที่กังวลเรื่องมวลกระดูก ในขณะที่ฝั่งซีบัคธอร์นเขาคือผู้ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่เข้ามาบำรุงซ่อมแซมร่างกายโดยรวม โดยเฉพาะคนที่กังวลเรื่องผิวพรรณกับเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ โอเค พอเห็นความแตกต่างชัดเจนแบบนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเลือกอะไรดีล่ะ มาดูแนวทางในการตัดสินใจกันครับ แล้วจะเลือกตัวไหนดี คำถามนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ เพราะกุญแจสำคัญมันอยู่ที่ว่า เป้าหมายหลักด้านสุขภาพของเราในตอนนี้ คืออะไรกันแน่ ลองถามตัวเองดูง่าย ๆ ครับว่า ตอนนี้ปัญหาสุขภาพอะไรที่กวนใจเรามากที่สุด ถ้ารู้สึกว่าอาการร้อนวูบวาบมันหนักจริง ๆ จนกระทบชีวิตประจำวัน แบบนี้ไอโซฟลาโวนก็คือคำตอบที่ตรงจุดที่สุด แต่ถ้าส่องกระจกแล้วกังวลเรื่องผิวแห้ง ริ้วรอย หรือรู้สึกว่าช่วงนี้ป่วยง่ายจัง ซีบัคธอร์นก็จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำกันเลยก็คือเรื่องความปลอดภัย โดยเฉพาะไอโซฟลาโวนเนี่ย ถ้าใครมีประวัติสุขภาพที่เกี่ยวกับฮอร์โมนอยู่แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอ และไม่ว่าจะเลือกตัวไหนก็ตาม การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเริ่มอาหารเสริมตัวใหม่ ๆ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า บางทีแนวทางที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การเลือกระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือการเข้าใจร่างกายของตัวเองให้ลึกซึ้ง ว่าตอนนี้เราต้องการอะไรกันแน่ แล้วผสมผสานการดูแลที่หลากหลาย เพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขที่สุดครับ